ค่ะไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีสื่อสังคมออนไลน์ค่ะแชร์ภาพเหตุการณ์หนึ่งนะคะเป็นผู้โดยสารค่ะตกค้างกว่า 300 คน ตกค้างที่สนามบินภูเก็ตค่ะล่าสุดทางด้านของผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ตนะคะก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ค่ะ สืบเนื่องจากกรณีที่มีสื่อโซเชียลนะคะเผยแพร่ภาพและระบุว่าเป็นผู้โดยสาร ซึ่งมีทั้งชาวไทยและต่างประเทศจำนวนรวมกว่า 300 คน ของสายการบินไทยเวียดเจ็ตตกค้างอยู่ที่สนามบินภูเก็ตเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมาทำให้หลายคนค่ะได้รับความเดือดร้อน เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวนี้นะคะนายมนชัยตะโหมดผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ตก็ชี้แจงค่ะว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากสายการบินไทยเวียดเจ็ตเที่ยวบินที่ VZ309 เส้นทางการบินภูเก็ตสุวรรณภูมิทำการแจ้งหอบังคับการบินภูเก็ตเพื่อที่จะขอกลับเข้าหลุมจอดหลังจากที่ได้นำอากาศยานเข้าทางวิ่งเมื่อเวลา 0:05 น.เนื่องจากมีปัญหาผู้โดยสารมีจำนวนเกินขีดความสามารถของอากาศยานสาเหตุจากเที่ยวบินขาเข้าเที่ยวบินที่ VZ2304 ต้นทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิภูเก็ตไม่สามารถทำการบินมาลงณอากาศยานภูเก็ตได้ก็ส่งผลค่ะให้สายการบินต้องบริหารจัดการนำผู้โดยสารขาออกส่วนหนึ่งของเที่ยวบิน VZ2305 ไปยังเที่ยวบินที่ VZ309 ก็ทำให้เกิดความล่าช้าไม่สามารถนำอากาศยานทำการบินได้ก่อนเวลาปิดทางวิ่งตามประกาศทำการบินห้วงเวลา 23:30 น.ถึง 7:30 น.ก็แจ้งการปิดใช้งานทางวิ่งค่ะเพื่อเป็นการบำรุงรักษาทางวิ่งทางขับประจำปีงบประมาณ 2566 ค่ะ
ภายหลังจากเกิดเหตุนะคะขึ้นค่ะทางสายการบินดังกล่าวนะคะก็ได้มีการตัดสินใจนำผู้โดยสารบางส่วนไปยังที่พักโดยทางอากาศยานนะคะสามารถที่จะทำการบินได้อีกครั้งในวันที่ 2 ธันวาคม 2565 ในเวลา 10:34 น.ค่ะเราไปฟังเสียงของท่านผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ตกันค่ะ
ผู้โดยสารเนี่ยมีจำนวนเกินกว่าจำนวนที่นั่งของทางสายการบินที่รับนะครับ ก็มีความจำเป็นจะต้อง เอาเครื่องกลับมาเพื่อ offload ผู้โดยสารท่านนั้นลง นะครับ แต่เนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ทางท่าอากาศยานเนี่ย มีการปิดทางวิ่งตามกำหนดการอยู่แล้วนะครับ การปิดทางวิ่งเนื่องจากเป็นการซ่อมบำรุงนะครับ ซ่อมบำรุงก็หมายถึงว่า เพื่อความมั่นใจในการใช้บริการท่าอากาศยานนะครับ ก็ต้องมีการซ่อมบำรุง ซึ่งกระบวนการซ่อมบำรุงได้ดำเนินการหลังจาก ที่เราอนุญาตให้สายการบินถอยออกไปนะครับ พอเครื่องบินกลับมาเนี่ยหลังจาก offload เสร็จเนี่ย ได้มีการ หารือกันว่าจะได้คืนทางวิ่งเมื่อไหร่ เพราะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยทางท่าอากาศยานเนี่ยก็ได้ดำเนินการการซ่อมทางวิ่งอยู่นะครับ ก็จะต้อง delay ออกไปอีกประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับ จึงสามารถจะให้เครื่องบินออกได้ แต่ปัญหาถัดมาก็คือเมื่อ ทางกัปตันเองเนี่ยซึ่งมีชั่วโมงการบินเกินนะครับก็ไม่สามารถทำการบินได้ ตามระเบียบนะครับก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ว่าเที่ยวบินเนี่ยเลยไม่สามารถจะออกจากท่าอากาศยานภูเก็ตได้ครับ